คุณแม่ขอหน่อย
แล้วก็ปลา
คุณแม่ขอหน่อย
ไข่ดาวแครอท ผักแซลมอน พร้อมกับชิ้นปลาแซลมอนแสนอร่อยค่ะ
แล้วเชฟเชฟเชฟสไปเดอร์แมน ของเชฟเป็นรายการอาหารอะไรครับ
รายการอาหาร The Pink Panther Show ค่ะ
แม่ขอหน่อย แม่ขอหน่อย
ออกอากาศเฉพาะวันพุธถึงวันจันทร์หรือวันอังคารติดตามชมใน
ทำอาหารเวลาจะ
รายการ
อ่ะ
กินให้
X-Man
สิง
ให้คนอื่นเขาให้กิน
สิงโต
อ่า
อร่อยไหมครับ
อย่าลืมให้กินน้ำ
ขอหน่อยคุณแม่
ทูจ้าขอคุณตาหน่อยคุณตามีเยอะเลย
ไหนอันไหน
ขอเสด็จตาสิเสด็จ
อันอันนี้เหรอ
เด็กจ้า
เสด็จตาขอขนมปังหน่อยค่ะ
นะ ขนมปังหรือแยมโรล
คุณตาดู สมมติว่าหนูก็เอามาให้คุณตาหนูมีอาหาร
อันไหนโอ้อันไหน เขากินอันไหนเดี๋ยว
อีกอันหนึ่งค่ะ
นี่นะ
ข้างหลังพ่อไม่ใช่ข้างหลังพ่ออีกอันหนึ่งข้างหลัง
อ๋อนี่เหรอ
ทุจ้าสาลีแถวชิดก้มหัว
สวัสดีครับคุณครู อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกัดตาตาเอาให้กัดกัด กัดยำยำอ้ำ